สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง Memo Melon นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทานบุฟเฟ่หมูกระทะปิ้งย่างนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ชื่อว่าร้านภูผาค่ะทุกคน
น้ำจิ้มนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะได้เป็นน้ำจิ้มแบบนี้มาเนาะแล้วก็พวกแบบกระเทียม พวกพริกนะคะทุกคนค่ะ อาหารก็แบบมาส่งแล้วนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ แต่เราก็จะแบบมาเริ่มกันเลยค่ะทุกคนมา
แล้วตะเกียบอยู่ไหนอะอันนี้เหรอ
นี่ไง เชียร์
เอ๊กินแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอยากมุบมิบไม่อยากให้ใครมากินได้ไหมมันแบบมันอยู่ใกล้
เออเออเออจริงร้านนี้ไม่ต้องมีใครมานะ
จริงร้านเออร้านนี้มันอร่อยจริงอ่ะเสียงดังมาก
แต่ไม่ต้อง
ค่ะอันนี้เป็นข้าวกระเทียมนะคะ เราสั่งมาลองชิมนะคะ โอ้ย ไปค่ะเดี๋ยวชิมให้ทุกคนเหลือเวลาอีก สิบนา